สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางอันนี้นะคะ แนวทางของเราเนาะ คำเตือนนะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาติดปากเนาะ เอา อันนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ก็มาให้ 3 ตัวนะคะ เม็ดเดียวนะคะ 3 ตัวอาจารย์มาให้เม็ดเดียวเนาะทุกคนเนาะ สำหรับท่านนะคะที่ยังไม่เห็นนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์มาให้ในไลฟ์สดนะคะ อาจารย์มาให้ในไลฟ์สด เพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ให้ 3 ตัวนะคะ อาจารย์ยังไม่ได้ให้ 3 ตัวเนาะ โอ้ย แอดว่าแอดจะไม่ทำไอ้นี่นะคะ แต่ว่าวันนี้อารมณ์ดีนะคะ วันนี้อารมณ์ดีค่ะทุกคน อารมณ์ดีเนาะ วันนี้นะคะ อารมณ์ดีนะคะ ว่าจะไม่ทำนะคะ ว่าจะไม่ทำ ไม่ได้ไปเก็บสถิติเลยนะคะ รู้แต่ว่าลาวสตาร์นะคะ เลขธูปก็แตกไปนะคะ ว่าสิบ่เฮ็ดอันเล่นทั้งวันว่าซั่น อันอารมณ์ดีก็เลยสิเฮ็ดให้ โอ้ย แอดสิออกไปข้างนอกค่ะ ไปธุระนะคะ ไปธุระข้างนอกนะคะ เอ้า เดี๋ยวทำให้แป๊บหนึ่งนะคะ ทำแนวทางนะคะ สำหรับสายเล่นทั้งวันนะคะ แอดว่าสิขออนุญาตอู้หนึ่งวันว่าซั่น โอ้ยเนาะ เอานี่นะคะ อาจารย์ให้ 364 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลย ชุด 3 ตัวบนค่ะ ถ้ามาก็ได้เต็มๆ เลยนะคะ ชุด 3 ตัวบนเน้นๆ นะคะ เน้นๆ นะคะ ลองดูเด้อค่ะ ลองดูค่ะทุกคน ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยผ่านนะคะ แอดก็มาอัดคลิปให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าไม่เจอนะคะ เดี๋ยวว่าไม่เจอนะคะ หวยออกนั่นสิมีดราม่า ถ้ามันไม่ออกไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ถ้ามันออกมานะคะ อย่าลืมเด้อ กลับหัวได้ กลับหัวด้วยนะคะ 394 นะคะ 394 364 นะคะ โอ้ย คู่เดียวกลับโลดค่ะ แอดก็สิกลับหัวนำ จะตามอยู่นะคะ เดี๋ยวบ่แม่นมีอยู่บ่ในชุด 3 ตัวเนาะ เดี๋ยวไปจัดก่อนค่ะ ไปจัดอันนี้จะไปไอ้นี่นะคะ สิออกไปดินเนอร์นอกบ้านนะคะ <laughs> ไปซื้อกับข้าว อันเว้าคืออันสวยหรูเด้ค่ะ สิไปซื้อกับข้าวค่ะ อันก็เลยว่า อุ้ย ขออู้ก่อนนะ ว่าซั่น ขออู้ ว่าขออู้สิบ่เฮ็ดเล่นทั้งวันนะคะ ว้าย อารมณ์ดีบาดนี้ อารมณ์ดีเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปให้ FC ก่อนนะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็ดีนะคะ เล่นทั้งวันก็ดีนะคะ บ่ทันได้อาบน้ำอยู่ แอดเละตุ้มเป๊ะอยู่นี่ ไปปีนเอาบักมังคุดมานะคะ อ้าว 364 นะคะ อาจารย์ปัญญาเน้นให้ 364 ลองดูเด้อ ลองจับดูนะคะ ลองจับดูค่ะทุกคน เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเข้าตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็ให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยติดค่อยตามค่อยจัดนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ตามนะคะ 108 พันตัวนะคะ มาได้หมดทุกตัวนะคะ ห่วย แต่ว่าในไลฟ์สดเขาว่า 4 ดังค่ะจ้ะ 48 ว่าซั่น 48 ดังมากนะคะ วันนี้นะคะ ห่วยเนาะ สวยงามพระราม 8 ก็ถือว่าน่ามาอยู่นะคะ น่ามาอยู่นะคะ น่ามาน่าลุ้นอยู่นะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ ไม่ติด ห่วย เพิ่นว่า 48 ดังคักจ้ะ วันนี้นะคะ วันนี้ 48 นะคะ 4 ไม่ใช่หมายถึงเลข 4 กับ 8 นะคะ หมายถึงว่า 4 กับ 8 ดังมากๆ เลยนะคะ เพิ่นว่าเนาะ สายเลขดัง สายเลขดัง <laughs> สายหาเลข FC ส่งข่าวนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ อันนี้แอดก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ท่านที่แบบว่าไม่ได้ไปดูไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไปดูไลฟ์สด เพราะว่าคุยกันนานค่ะ สัพเพเหระนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเด้อ เราก็มีเข้าบ้างนะคะ ไม่เข้าบ้างนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้จะมายังไงนะคะ ทุกคน โอ้ย ดีใจเฮ้ย <laughs> มันไปแตกฮานอยแล้วทุกคน นี่ได้กันไหมเนาะ นี่แตกฮานอยนะคะ นี่เลขฝันแอดตัวนี้ล่ะ ไปแตกฮานอยแล้ว แอดตามมาตั้งหลายวันนะคะ เพิ่งจะแตกนะคะ แล้วก็เลขตัวเงินตัวทองเข้าบ้านนะ อย่าลืมติดไว้หน่อยเด้อ ผู้ใดมีทุนก็ได้ เอา เดี๋ยวสิหาว่าแอดบ่บอกเด้อค่ะ ในชุดสรุปนะ ตัวเงินตัวทองนะคะ เข้าบ้านนะคะ มันมาให้โชคค่ะ มันมาให้โชคนะคะ มัน โอ้ย มันหิวบ่จัก มันมากินไก่บ่จัก มันก็มาปกตินั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ จะเป็นอะไรเข้าบ้านก็เริ่มชินแล้วล่ะค่ะ โอ้ย แอดก็หิวแล้วเด้บาด ตอนนี้กินช้างก็ได้แล้วค่ะ สายดาวเนาะ สายดาว โอ้ย ว่าสิอู้งานว่าซั่น หุ้นดาวปกนะคะ หุ้นดาวปกนะคะ หุ้นดาวปกทุกคน ลองดู คืนนี้นะคะ คืนนี้ก็วันที่ 4 เนอะ โอ้ วันที่ 4 นะคะ เลข 4 มาแรง เออ สมควรอยู่ ห่วย บ่แม่นเพิ่นว่ามันสิออกเลขพระราชินีว่าซั่น ลองเบิ่งเด้อ จักแม่นตัวใดเนี่ย เอานี่นะคะ 364 ของอาจารย์ปัญญาแคปแล้วอะค่ะ ลองดูค่ะ ลองดู เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นแนวทางนะคะ เพราะว่าอันนี้มาจากไลฟ์สด อาจารย์เพิ่มให้อยู่ในไลฟ์สดนะคะ อาจารย์เพิ่มให้อยู่ในไลฟ์สด แอดก็เลยรีบเอามาให้ FC ดู ว้าย ถ้ามันไม่เข้าไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ถ้ามันแตกสามตัวมาเม็ดเดียวนี่บันเทิงเลยนะคะ กลับหัวด้วยนะคะ 364 394 กลับโลดทุกคน หลายอาจารย์ อาจารย์ 9 กับ 6 นะคะ หลายครั้งหลายครานะคะ ที่เรามองเท่งกันนะคะ เม็ดเดียวหนึ่ง อาจารย์เพิ่นให้เม็ดเดียวตัวเดียวหนึ่ง ฟันไปเลย แบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าได้ก็ได้เต็มๆ เนาะ เอาลองดูค่ะทุกคน 364 394 เอาถ้ามานี่ ถ้ามานี่ได้ฉลองเลยจ้ะ โอ้ 4 ดังมากๆ เลยเนาะทุกคนเนาะ หวย 4 คือดังแท้ วันที่ 4 บ่ โอ้ ขนคิงลุก ปวดขี้บ่แอดว่าติ <laughs> โอ้ย ขออภัยนะคะ พูดไม่เพราะ หยาบคายว่าติ เอา ขนคิงลุก โอ้ยเนาะ ถืกเต็มๆ เลยจ้ะ เอานะคะทุกคน เอาแคปเลยนะคะ เล่น โอ้ย แอดกำลังเขียนเล่นทั้งวันอยู่นะคะ หวยสิเบิ้ลบ่เนาะ เอานี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ ใครที่ยังไม่เห็น 364 เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลยค่ะ เม็ดเดียวนะคะ สามตัวนะคะ เดี๋ยวรีบลงให้เลยนะคะ จบคลิปนี้แล้วรีบลงให้เลยนะคะ โอ้ โชคดีได้สายเล่นทั้งวัน อารมณ์ดีเลยแอด เอาดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ปังนะคะ โอ้ ตัวเด่นน่าจะปังอยู่ เห็น FC บอกตัวเด่นปังมากๆ เลยนะคะ วันนี้นะคะ 4 5 6 เนาะ เอ๊ะ มันจะไปลาวพัฒนาไหมเนาะ สูตรเล่นทั้งวันนี่ ไม่ค่อยได้เก็บสถิตินะคะ เอานี่ละค่ะ แอดไปแล้วนะคะ มัวแต่เขียนทำเล่นทั้งวันอยู่ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า